วันนี้คนบางกล่ำคนบางเหรียงปลายน้ำซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากเมืองหาดใหญ่เนี่ย กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมขังอย่างหนัก นะครับผมเองก็เป็นประชากรอยู่ที่บ้านบางหยีซึ่งเป็นจุดปลายน้ำที่ระบายน้ำออกของคลองรอหนึ่งเนี่ย น้ำที่พาอ้อมเมืองหาดใหญ่น้ำจากสะเดาจากโตนงาช้างที่ดักด้วยคลองรอหนึ่งรับไม่ให้น้ำเข้าเมืองหาดใหญ่ไม่ให้ท่วมเมืองหาดใหญ่เพื่อรักษาไข่แดง ศูนย์เศรษฐกิจภาคใต้เมืองเศรษฐกิจหลักของภาคใต้คือเมืองหาดใหญ่เอาไว้เนี่ยแล้วพาน้ำมวลน้ำมหาศาลเนี่ย ไปออก ที่ปากอ่าวบ้านท่าเมนที่ ตำบลบางกล่ำ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาส่งผลให้สองฝั่งคลองบางกล่ำสองฝั่งคลองแถวแถวนั้นเนี่ย ได้รับผลกระทบกันสูงมากน้ำท่วมสูงนะครับจนถึงวันนี้ยังลดลงยังแห้งไม่หมดเลยบางจุดเนี่ยนะครับน้ำยังอยู่ถึงเอวนะครับเพราะนั้นอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่นักธุรกิจในเมืองหาดใหญ่ คนบางกล่ำคนบางเหรียงถือว่าเป็นผู้เสียสละ ในการมารับความเดือดร้อนในการมารองรับ น้ำท่วมแทนคนหาดใหญ่นะครับคนหาดใหญ่ น่าจะนะครับเหลียวกลับไปมองพี่น้องที่เสียสละ ช่วยเหลือเมืองหาดใหญ่ นะครับถ้าผมเป็นคนหาดใหญ่เนี่ยนะครับผมจะไปตั้งโรงครัว แสดงน้ำใจ นะครับที่วัด ในตำบลบางกล่ำในตำบลบางเหรียงสัก2 จุดนะครับแล้วก็ทำโรงครัว นะครับทานน้ำใจจากคนหาดใหญ่ขอบคุณพี่น้องบางเหรียงบางหยี บางกล่ำควนเนียงที่เสียสละรับน้ำ เสียสละ น้ำท่วม แทนคนหาดใหญ่เนี่ยนะครับไปทำโรงครัวทำกับข้าวไปปรุงอาหารนะครับ เอาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปช่วยเหลือเขาแสดงความมีน้ำใจนะครับในความเสียสละของพี่น้องเพราะถ้าไม่มีคลองระบายน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่เพื่อรักษาเมืองเศรษฐกิจไว้เนี่ยพี่น้องในพื้นที่บางกล่ำพี่น้องในพื้นที่บางเหรียง น้ำไม่ท่วมหนักและนานถึงขนาดนี้ คลองบางกล่ำไม่มีต้นน้ำ นะครับคลองบางกล่ำไม่มีต้นน้ำ น้ำขึ้นน้ำลงตาม แรงดันจากน้ำทะเลจากทะเลสาบสงขลา ไม่มีคลองรอหนึ่งเนี่ย ในพื้นที่บางเหรียงบางกล่ำน้ำไม่ท่วมหนักถึงขนาดนี้แล้วจะแห้งและลดลงอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย พี่น้องต้องรับทุกข์พี่น้องต้อง เจอปัญหาน้ำท่วมหนักนะครับเพราะว่ารับมวลน้ำมหาศาลแทนคนหาดใหญ่นะครับก็อยากจะฝากไปถึง นักธุรกิจผู้ประกอบการของเมืองหาดใหญ่หอการค้าจังหวัดสงขลา อะไรต่างๆของหาดใหญ่เนี่ยลองคิดดูครับ ลองแสดงความมีน้ำใจ นะครับของคนหาดใหญ่กับพี่น้องที่รับความเดือดร้อนแทนคนหาดใหญ่เนี่ยนะครับลองดูแล้วกันนะครับผมก็พูดไป เพื่อเสนอแนะมีใครนำไปปฏิบัติตามก็ดีไม่ตามก็แล้วไปนะครับ